สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เดินทางมาจากศรีบุญเรืองพี่น้องครับอำเภอที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง ตอนนี้แปดโมงยี่สิบเก้านะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมาที่วัดบะวัดหนองเดินตำบลกระทุ่มรายอำเภอประทายจังหวัดโคราชครับพี่น้องครับอ่าเป็นงานวัดครับบ่รู้ว่าเพิ่นจัดงานอีหยังขึ้นนะครับ อีกข้างหน้าครับพี่น้องครับสองโลกว่าๆเราจะถึงหน้างานนะฮะตอนนี้ก็คือเออฝนตกเนาะมันเป็น ตอนนี้มันคือมันเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วล่ะฝนตกเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วนะครับ เมื่อคืนเราก็เจอฝนนะครับ ฝนตกมาตีสามกว่าพี่น้องครับเออกางเต็นท์แล้วพอดีฝนตกแฮงเลย เล่นได้ เล่นได้สามเพลงนะครับ เมื่อคืนนี้เล่นได้สามเพลงจบชีวิตเลยพี่น้องครับ ก็คือฝนมาแรงมาก จนไม่สามารถทำการแสดงต่อได้นะครับ และคนเขาก็กลับบ้านเลยนะฮะคนก็คือกลับบ้านเลยนะครับ เพราะว่ามันตกแรงมาก แล้วก็ตกแบบตกตกยุ่งสั้นแหละแต่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ คือกันล่ะครับพี่น้องเห็นอยู่ในภาพตอนนี้นะครับอ่าทีมคอนวอยก็คืองานหยาบนะครับ เพราะว่าพื้นที่หมองนั้นเป็นดินเหนียวพี่น้อง ขนาดเท่าผมใส่รองเท้าเนาะผมยางออกจากพื้นที่หมองนั้น ก็คืออ่าดินมันเปื้อนนะครับ เปื้อนรองเท้าแบบ คือจั่งเราไปดำนานี่แหละพี่น้องครับ เหมือนเราไปดำนาเลย นี่ครับ ผมเริ่มจะเห็นป้ายแล้ว อ่า นี่ครับ ป้ายทางเข้าหมู่บ้านพี่น้อง อันนี้แหละลายตาในเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านหนองเดิน นี่ครับ ที่สถานที่จัดงานวันนี้ โอ้ยเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทอดผ้าป่าสามัคคีครับวัดบ้านหนองเดิน โอเคครับ เออเอาเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก็ที่แรกก็ลมวอยๆพี่น้องเอ้ยลมวอยๆอ่าลมวอยๆแต่บ่รู้ว่าฝนสิตกซั่นเด้ เออบ่คิดว่าฝนลาวสิตกนะ ก็เลยเสยหมาอยู่ ขอโทษที่เอ่ยถึงหมา <laughs> ก็เลยเสยบ่ฮู้ว่าฝนสิตกบ่ฮู้ว่ามันสิตกไปแรงปานนี้ แล้วก็จนถึงประมาณตีสองกว่าๆเกือบตีสาม อ่า ผู้จัดการมาเดี่ยวเพิ่นบอกว่าอีกยี่สิบนาทีฝนจะตกแรงมาก อยู่ที่ศรีบุญเรือง ตอนนี้อยู่ที่หนองนาคำ อำ อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่นนะครับ รอยต่อ เออ มาที่ศรีบุญเรืองนะครับ ห่างกันยี่สิบกิโลครับ เว้าพอข่าวพี่น้องเอ้ย เริ่มรินปอกๆแป๊กๆมา พอดีลงมากินข้าว ฟ้าวกินฟ้าวอิ่มพี่น้องเอ้ย นะครับ ฝนก็ที่แรกก็มาค่อยๆครับ หลังจากกางเต็นท์เรียบร้อยครับ มาแรงมาก ดีแล้วที่กางเต็นท์นะครับ บ่ซั้นเครื่องดนตรีมี มื้อแลงบ่ได้เล่นน่ะ อ่า ก็ถือว่าเป็นโชคดีก็แล้วกัน เนาะ ช่วงนี้มันหน้าฝนนะ ต้อง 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 ต้องยอมเมื่อยแล้วก็ต้อง ต้องทำใจ เนาะ เราทำอาชีพแบบนี้แล้วเราก็ เราก็ต้องสู้ต่อไปครับ เออ มันสิเป็นจั่งใดเราก็ต้องสู้ต่อไป อ่า ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เนาะ ไม่เป็นอย่างไรในที่นี้คือเครื่องดนตรีข้อยสิร้างบ่ซั้นเดะ ไสล่ะวัดอะ อยู่บ่ แม่นบ่ล่ะสู ตั๋วข้อยมาติ คือในหมู่บ้านนี่ก็แบบว่าเพิ่นจัดอลังการเลย ผมว่าน่าจะเป็นบุญผะเหวดเนาะพี่น้องครับ ดูจากลักษณะแล้ว เบิ่งจากการแต่งองค์ทรงเครื่องแล้ว น่าจะมีบุญผะเหวดด้วยแหละ แล้วก็เป็นผ้าป่าสามัคคีนะครับ ข้อยมาถูกทางบ่นี่ เพราะไม่ได้เปิด จี พี เอส เนาะ ขออภัยหลายๆ จำทางเอา เบิ่งใน จี พี เอส แล้วก็เลี้ยวมาโลดซี้นะ เออ มัน มันจั่งสิได้ตื่นเต้น ข้อยจั่งสิแบบว่าตื่นเต้น หมู่เจ้าก็สิตื่นเต้นคือกัน สรุปแล้วเรามาผิดทางเนาะ นะครับ เราก็ต้องเลี้ยวหนีครับพี่น้องครับ โอเค เออ เอา จักเลี้ยวเข้าไปยังหม้องนั้น จริงๆแล้วคือตรงมาอย่างเดียวก็ถึงวัดแล้ว นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดหม้องจอดรถหม้องหยังไว้อย่างดีแล้วนะครับ เออ เอา มื้อนี้ลูกหลานก็มาทำการแสดงอยู่นี่ล่ะ เออ ศาลาเมมเป็นตาอยู่แท้ จนวันนี้จอดนอนไหนก็ได้นะ เพราะอากาศดีมาก เออ อากาศดีแฮงพี่น้อง อันนี้ทางมาอ้อมมาหลังวัดก็สิสะดวกกว่า เขามาทางกลางหมู่บ้านนะครับ เนื่องด้วยหยังติกลางหมู่บ้านบ่เส้นทางเราบ่รู้จักเนาะ มีทั้งลมทั้งฝนพี่น้องไป พุ่นเพิ่นก็จัดไว้อย่างดีเลย วัดหนองเดิน อืม เอา สู่ต่อไปล่ะครับพี่น้องครับ เอามาถึงหน้างานเรียบร้อย พ่อค้าแม่ขายกะ สู้อย่าว่าได้เอาลงทงนา เอาลงทงนาจบชีวิตเลยครับ เอา เออ เอาสรุปแล้วก็มาฮอดละ สรุปแล้วเราก็มาถึงนะ เนาะ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง เดี๋ยวหาหม่องไปหลับไปนอนก่อน โทรหาพ่อกรรชัยก่อนมันเป็นยังไง ว่าจะสามารถลงคลิปได้หรือไม่อย่างไร แบบไหนนะครับ เอาพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ ยังบ่พ้อดอกตอนนี้ เดี๋ยวโทรหาแกก่อน โอ้ยเนาะชีวิตอาจารย์นักดนตรีกูเมื่อยนำเจ้าของเลย เอ้า บ่มีหยังแล้วมาเลี้ยวรถให้หมู่เจ้ามึง <laughs> ของแท้ ของจริงของจริงมากๆเลย สรุปแล้ววันนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ เอาขอบคุณกับทุกกำลังใจครับ